ทำไมงานหายากจัง ส่งเรซูเม่ไปที่ไหนก็ไม่มีที่ไหนเรียกสักทีเลย ฮัลโหลจ้ะแม่
เป็นยังไงบ้างลูก
หนูกำลังหางานทำอยู่เลยแม่ แต่ไม่มีที่ไหนเรียกหนูสักทีเลยอะ
ใจเย็นๆลูก ลูกแม่เก่ง เดี๋ยวเขาก็เรียก แล้วนี่มีเงินใช้หรือเปล่าลูก ให้แม่โอนให้ไหม แม่พอมีอยู่
ไม่เป็นไรแม่ หนูมีอยู่
งั้นเหรอลูก งั้นแม่ขอให้หนูได้งานทำเร็วๆนะลูกนะ
จ้ะแม่ หนูรักแม่นะ โอ๊ย โอ๊ย ทำไมงานมันหายากอย่างขนาดนี้เนี่ย แล้วดันมาหลุดอะไรตอนนี้เนี่ย จ้ะแม่
เป็นยังไงบ้างลูก ได้งานทำหรือยัง
ได้แล้วจ้ะแม่ เป็นพนักงานขายรายวัน
ดีแล้วลูก ไม่เลือกงาน ไม่ยากจนหรอกลูก ตั้งใจทำงานนะลูกนะ
จ้ะแม่ ค่ะ และใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตอยด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ซี เอฟ No ซี ซี จ้า เดี๋ยวตอยขออนุญาตดูก่อนนะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่บ้างเอ่ย อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวตอยไปต่อตัวต่อไปเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ได้จ้า เหมาะกับสาว free size สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ แคปแล้วก็ส่ง inbox มาหาตอยด้วยค่ะ ตอนนี้คนดูก็เริ่มน้อยลงแล้วเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ตอยพอแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ตอยขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกคนเลย สวัสดีค่ะ ขายไปได้นิดเดียวเองอะยังไม่พอบิลค่าใช้จ่ายเลย จะทำยังไงดีเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้ตอยก็มาไลฟ์สดขายขนมนะคะ ก็อันนี้ตอยทำเองกับมือเลยนะคะ ก็ ฝากพี่ๆอุดหนุนฝีมือตอยด้วยนะคะ อันนี้ก็กล่องละแค่หนึ่งร้อยบาทนะ ในกล่องก็จะมีแบบนี้สี่ชิ้นเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทัก inbox มาสั่งตอยได้เลยนะคะ รบกวนพี่ๆช่วยคอมเมนต์แบบสุภาพด้วยนะคะ อ่าวันนี้ตอยขอไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ พรุ่งนี้ก็ฝากติดตามไลฟ์สดด้วยนะคะ ก็มาอุดหนุนตอยได้ใหม่นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตอยเช่นเคยนะคะ วันนี้ตอยก็มีขนมอร่อยมานำเสนอถึงที่เลยค่ะ หนึ่งกล่อง หนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ และในนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะคะ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ inbox มาสั่งกันด้วยนะคะ อะไรนะคะ จะขอเลี้ยงดูเหรอ ไม่ได้ค่ะ ตอยโตแล้วนะคะ ก็เลี้ยงดูตัวเองได้จ้า กลัวไม่สะอาด อ่ะอ่ะเดี๋ยวหลังจบไลฟ์นี้นะ เดี๋ยวตอยจะลงคลิปนะคะ ถ่ายขั้นตอนการทำทุกอย่างให้ดูเลย แต่อย่าลืมตามมาดูนะ วันนี้ตอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครอยากสั่งอะไรก็ทิ้ง inbox ไว้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ย ออเดอร์เข้ามาเพียบเลยอ่ะ มีแต่คนช่วยซื้อ โอ้ย ฮัลโหลแม่ตอยเอง
จ้าลูก เป็นไงบ้าง วันนี้ขายดีไหม
แม่ตอยขายออเดอร์ได้หมดเลยอ่ะ ตอนนี้ออเดอร์เข้ามาเพียบเลยแม่
ดีแล้วลูก
เออแม่ รอบที่แล้วอ่ะที่ตอยโกหกแม่เรื่องว่าตอยได้งานทำแล้วอ่ะ ตอยขอโทษนะแม่ จริงๆแล้วตอยไม่อยากให้แม่เป็นห่วงตอยอ่ะ
ไม่เป็นไรลูก แม่เข้าใจ แม่อยากจะบอกตอยนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่ก็พร้อมจะอยู่ข้างลูกเสมอนะ
ขอบคุณนะแม่ ตอยรักแม่ที่สุดเลย